เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง โมทนาบุญ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ บทความจากท่านผู้ใช้นามปากกาว่า พอ และขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดสแก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ อย่ารอจนหมดโอกาส หลวงปู่ดู่ ท่านบอกเตือนตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมไปกราบท่าน เมื่อสมัยที่ยังเป็นนักศึกษาว่า อย่าเอาแต่เที่ยวกราบพระวัดนั้นวัดนี้ จนลืมพระอรหันต์ที่บ้านนะ มาจนถึงวันนี้ คำหลวงปู่ก็ยังก้องอยู่ในหูเสมอ พ่อแม่เลี้ยงเรามา ลำบากเพราะเรามามาก อะไรที่จะเป็นความสุขความสบายใจของท่าน เราก็ควรใส่ใจ เคยพูดบอกน้องๆหลายคนว่า แม้ว่าบางคน ยังไม่ได้ทำงานมีเงินมาบำรุงเลี้ยงให้ท่านมีความสุข อย่างน้อยสิ่งที่เราทำได้ทันทีก็คือ อย่าพูดหรือทำอะไร ในทางที่จะทำให้ท่านไม่สบายใจ เท่านี้ก็มีคุณค่าไม่น้อย พ่อแม่ ไม่ใช่คนรับใช้ ที่เราจะทานอาหารแล้วเอาจานข้าววางกองให้ท่านล้างให้ หรือต้องคอยเก็บที่นอนให้เรา พ่อแม่ ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์เสีย ที่ติดมาจากที่ทำงาน พ่อแม่ ไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่เราจะถอนเอาได้ตามใจชอบ อย่างไม่รู้คุณค่าของเงิน และไม่รู้ถึงความลำบากของพ่อแม่ ที่กว่าจะหาเงินมาได้ พ่อแม่ ไม่ใช่ผู้เป็นอมตะ เมื่อท่านเข้าสู่วัยชรา สังขารท่านย่อมเปราะบาง หากเราไม่ระลึกถึง และตอบแทนพระคุณท่านในวันนี้ แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่า พรุ่งนี้ยังมีโอกาส แผนกโมทนาบุญ สมัยก่อน จะมีชาวบ้านวัยกลางคนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเพศชาย มานั่งสนทนากับหลวงปู่ อยู่ตรงม้ายาวข้างหน้ากุฏิหลวงปู่ พอมีคนกรุงเทพมาถวายทานหลวงปู่ ชาวบ้านเหล่านี้ ก็จะขยับไปนั่งท้ายๆม้ายาวด้านขวา เพื่อเปิดทางให้คนกรุง พอคนกรุงกล่าวคำถวาย และประเคนของถวายหลวงปู่ ชาวบ้านเหล่านี้ ก็จะพนมมือหลับตาอธิษฐานจิต น้อมถวายของเหล่านั้นแด่พระพุทธเจ้า พร้อมกับโมทนาบุญกับคนกรุงที่ได้ถวายทาน อันนี้เป็นอุบายที่หลวงปู่ดู แนะนำชาวบ้านที่มาปฏิบัติภาวนากับท่าน ให้ฉลาดเอาบุญ กล่าวคือ แม้ชาวบ้านจะไม่มีปัจจัยทำบุญ ก็สามารถเป็นแผนกอนุโมทนาบุญได้ โดยอาศัยพื้นฐานความชำนาญ ในการทำสมาธิ ตั้งจิตให้สว่าง แล้วน้อมของที่มีผู้เตรียมถวายหลวงปู่ ขึ้นถวายพระพุทธเจ้า ซึ่งจะปรากฏหรือไม่ปรากฏนิมิตอย่างไร ก็ถือว่าเจตนาและกิริยาบุญได้สำเร็จแล้ว บุญเกิดแล้ว จากนั้นก็นึกโมทนากับผู้เป็นเจ้าของทานอีกทีหนึ่ง เล่าให้พวกเรารู้จักวิธี ให้ได้บุญตามอุบายที่หลวงปู่ดู่เคยแนะนำชาวบ้าน แต่อย่าเอาแต่สังกัดแผนกโมทนาบุญอย่างเดียวล่ะ ต้องสังกัดแผนกทำบุญโดยตรง ทั้งทาน ศีล และภาวนาด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์